สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Dancing ครับ เอ้ย พี่น้องไม่รู้สิไปใส่เลยมื้อนี้ ฝนตกมืดมือครับ ฝนตกทั้งวันเลยครับ ดูครับไปตัดผมมาใหม่ เปลี่ยนทรงผมใหม่ครับ อ่าดู ให้ตายสิ เฮ้อไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปอะไร เอฟ ซี ได้ดูเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกครับ นี่พอออกมาซื้อของนะครับ ฝนตกดูอะ ฟ้าไม่เปิดเลย ตายสิ ตอนนี้ก็พาเจ๊ครับ มาซื้อของครับ มาซื้อหิ้งพระ ไปไว้ที่บ้านครับผม ดูรถหมอมไม่ได้ล้าง ไม่ได้เช็ดเลย เมื่อเช้านี้ก็รถก็ติดครับ ติดอยู่บ้านครับ โอ้อย่างยับเมื่อเช้านี้ กว่าจะเอาออกได้ครับ อืม บรรยากาศน่านอนมากครับ ฝนตกทั้งวันเลย ไม่รู้ว่าจะไปไหนเลยครับวันนี้ครับ ฝนตกแบบนี้ อืม ให้ตายสิ เมื่อเช้านี้รถก็ติดอยู่หน้าบ้านครับ เมื่อเช้าครับ กำลังจะเอาออกมาก็ติดเลย โหดิ้นกว่าจะออกได้ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูนะเมื่อเช้า เดี๋ยวพาไปดูร่องรอยครับ นี่ครับติดข้างนี้แหละเมื่อเช้าดูขี้ดินเต็มเลย อู้ โอ้งานเข้าเลยพี่น้อง อือแม็กถลอกเลยอ่ะ เนี่ยมันติดอยู่ประมาณนี้แหละเมื่อเช้าครับ นี่แหละประมาณนี้แหละ ดิ้นกลัวจะหลุดครับเมื่อเช้าครับ แม็กเป็นรอยเลย เฮ้ยทำไมถึงจะออกวะ ฮะ รถติดเมื่อเช้าครับ ดูอ่ะ มันเป็นนี่นี่ขี้ดินแบบนี้แหละ ผมดิ้นออกมาเช้าครับ ดู อือ แม็กเป็นรอยเลย มันจมฝั่งนี้เยอะนะครับเมื่อเช้าครับดูรอยผมบื้นออกมาเช้าครับดูดูรอยยาง งานเข้าเลยแม็กเป็นรอยครับ แม็กเป็นรอยแต่รอยไม่เยอะหรอกเอา มันเอาอันนี้ขัดได้ไหมฮะ มันเอาไข่ปลาไข่ปลาที่ขัดสแตนเลสมาขัดได้ไหม เนี่ยขัดที่มันเป็นรอยอ่ะ มันเป็นรอยเฉยเลยวะ ดูอ่ะ เออ ดู แย่แย่ นี่ก็อยู่นิคมครับตลาดนิคมตลาดสด ดูรอยยางครับเป็นรอยเลย เป็นรอยผมดิ้นมาเช้าครับ ติดประมาณนี้แหละเกือบครึ่งล้ออ่ะมันเช้าน่ะ แต่เป็นรอยไม่เยอะครับเป็นรอยนิดเดียว ไม่เป็นไรถ้าเป็นแม็กเก่านะผมว่าสีลอกออกอะ เช้านี้ผมบืนบอกบืนบืนบืนตั้งแต่เช้าครับ โอ้ย ฝนตกได้ทั้งวี่ทั้งวัน แบบนี้จะไปไหนได้แล้วเนี่ย ไปไหนไม่ได้แล้ว ตัดผมมาใหม่โคตรเซ็งโคตรเฟี้ยวเลยคน โอ้ บรรยากาศง่วงนอนมากเลยบรรยากาศแบบนี้ น้ำหอม อืมหอมเหมือนกันนะเนี่ย น้ำหอมครับซื้อมาติดรถใส่รถไว้ ว้าวเซ็งเลย รถติดเมื่อเช้าครับติดอยู่บ้านนะไม่ได้ติดอยู่ไหนหรอกเมื่อเช้า ติดอยู่หน้าบ้านเลย มันเป็นแบบว่าเหมือนดินทรายแล้วฝนตกทั้งคืนใช่ไหม ตอนถอยเข้าไปไม่เป็นไรนะตอนออกมารู้เรื่องเลยบึ๊บอยู่เลย คือแบบ แนวไหนวะเนี่ย รถติดเมื่อเช้าเป็นเหตุสังเกตได้ รู้เรื่องกับเรื่องราวเขาว่าอย่างนั้น เซ็ง นี่ก็พาแม่กับแฟนครับมาซื้อหิ้งพระอยู่ อะไรเนี่ย สุขบุญสังฆทาน บ้านนี้ดีมีอะไรนะบ้านนี้ดีมั่งมีสีสุข เลยแซน ไม่ <sighs> รู้จะไปไหนเลยพี่น้องเอ้ยฝนตกแบบนี้ไม่อยากออกไปไหนเลย บรรยากาศฝนตก จะล้างรถก็ไม่ได้ล้างหรอก ฝนตกมัดมือ เซ็ง โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไร เอฟ ซี ได้ดูเลย ถ่ายอย่างอื่น เอฟ ซี ก็ไม่ค่อยดูครับ โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ